สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับรายการ Love Story นะครับ ตำนานรักมิรู้ลืม ซึ่งนำเสนอเป็นตอนที่สองแล้วนะครับ และในตอนนี้ก็จะนำเสนอในชื่อตอนที่ว่า พระนางเลือดขาว ตำนานรักและคำสาปแห่งเกาะลังกาวีนะครับ มัสสุรีผู้รับเคราะห์กรรมจากการทรยศหักหลัง และความอิจฉาริษยาจนถูกตัดสินประหารชีวิต เมื่อศักราชอิสลามที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม หรือตรงกับคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า นางสิ้นชีวิตลงพร้อมกับคำสาปแช่งที่แห่งนี้ว่าจะไม่เกิดสันติสุขและความเจริญรุ่งเรืองบนเกาะแห่งนี้เป็นเวลาเจ็ดชั่วอายุคนนะครับ ถ้าคุณไปเที่ยวเกาะลังกาวีจะเห็นป้ายหินอ่อน จารึกข้อความนี้ตั้งอยู่เคียงข้างกับสุสานของพระนางมัสสุรี พระนางเลือดขาวนะครับ ผู้ใช้ชีวิตพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนเองเมื่อเกือบสองร้อยปีมาแล้ว พระนางมัสสุรีนะครับเป็นเด็กหญิงสายเลือดไทยโดยกำเนิด พ่อแม่ของเธอเป็นพ่อค้าชาวภูเก็ต ที่อพยพไปค้าขายอยู่บนเกาะลังกาวี ตั้งแต่เล็กจนโต เธอได้ชื่อว่าเป็นหญิงที่งามทั้งกายและใจ ไม่เพียงแต่หน้าตาจะสวยจนเป็นที่เลื่องลือไปทั่วแล้ว แต่เธอยังมีเมตตาแก่ขอทานและคนยากจนเสมอ วันหนึ่งนะครับ สุลต่านวันดารุตผู้ปกครองเกาะลังกาวี ได้เสด็จมายังหมู่บ้านของมัสสุรี เมื่อได้เห็นสาวงามคนนี้เข้า องค์สุลต่านก็ได้เข้าใจว่าความรักหน้าตาเป็นอย่างไร ทรงเฝ้าแวะเวียนไปหามัสสุรีและครอบครัวอยู่หลายครั้ง จนในที่สุดนะครับ เมื่อหญิงสาวมีใจรักตอบ องค์สุลต่านก็กลับไปบอกพระมารดาว่าทรงค้นพบคนที่จะมาเป็นชายาแล้ว พระมารดาของสุลต่านวันดารุตนะครับ เป็นชาวลังกาวีแท้ มาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวด จึงทรนงในสายเลือดอันเข้มข้นของตนมาก พอรู้ว่าลูกชายจะแต่งงานกับผู้หญิงต่างด้าว ไม่มีหัวนอนปลายเท้า ซ้ำยังไร้ทรัพย์สินเงินทองเชิดหน้าชูตา พระมารดาก็ถึงกับต้องเรียกหายาดมมาสูดแก้วิงเวียนมือเป็นระวิง พอตั้งสติได้นะครับ นางก็ประกาศก้องว่าหัวเด็ดตีนขาดก็จะไม่ยอมไปสู่ขอมัสสุรีอย่างแน่นอน ไม่ว่านะครับสุลต่านดารุตนะครับ จะอ้อนวอนเท่าใด เสด็จแม่ก็ไม่ยอมใจอ่อน สุดท้ายองค์สุลต่านจึงยื่นคำขาดว่าเป็นไงเป็นกัน หากพระมารดาไม่ยอมไปสู่ขอนางในดวงใจให้ พระองค์ก็จะไม่อภิเษกกับหญิงใดอีกเลยตลอดชีวิต ด้วยความกลัวว่าลูกชายจะขึ้นคาน และราชบัลลังก์จะไร้ผู้สืบทอด พระมารดานะครับจึงต้องจำใจหอบขบวนขันหมาก เดินกระฟัดกระเฟี้ยนะครับไปสู่ขอมัสสุรีแต่โดยดี แต่พร้อมกันนั้นนะครับเสด็จแม่ตัวร้ายก็แอบสาบานกับตัวเองว่ามัสสุรีจะได้ดีมีความสุขอยู่ในตำแหน่งพระชายาแห่งลังกาวีได้ไม่นานอย่างแน่นอน พระนางจะทำทุกวิถีทางเพื่อกำจัดสะใภ้ไร้ศักดินาคนนี้ออกไปจากชีวิตสุลต่านวันดารุตให้จงได้ ชีวิตในวังของมัสสุรีนะครับเป็นชีวิตประเภทครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยาก แม้สิ่งแวดล้อมรายรอบนะครับจะโอ่อ่าหรูหราราวกับวิมานสวรรค์ผิดกันลิบลับกับกระท่อมไม้เล็กๆนะครับที่นางเติบโตขึ้นมาแต่คนในวังกลับแห้งแล้งน้ำใจเฝ้าแต่อิจฉาริษยากันโดยเฉพาะแม่สามีผู้สูงศักดิ์นะครับที่หาเรื่องดูดากลั่นแกล้งนางไม่เว้นแต่ละวัน บรรดานางกำนัลที่มาถวายการรับใช้ก็ล้วนแต่เป็นกองสอดแนมที่พระมารดาส่งมาจับผิดลูกสะใภ้ทั้งสิ้นนะครับ สุลต่านวันดารุตเข้าใจความทุกข์ของพระชายาดี จึงหมั่นปลอบใจนางอยู่เสมอนะครับทว่ายิ่งลูกชายแสดงความรักภรรยาออกมามากเท่าไหร่พระมารดาก็ยิ่งขวางหูขวางตาหมั่นไส้ลูกสะใภ้คนงามขึ้นเป็นทวีคูณ หลังจากแต่งงานได้ไม่นานนักมัสสุรีก็ตั้งครรภ์และมอบลูกชายอ้วนท้วนแข็งแรงเป็นของขวัญให้พระสวามี แต่เจ้าชายวันกาฮิมนะครับลืมตาดูโลกให้พระบิดาชื่นชมได้เพียงสามวันสุลต่านวันดารุตก็มีเหตุต้องนำทัพออกรบพอดิบพอดี องค์สุลต่านนะครับรู้ดีว่าในพระราชวังอันกว้างใหญ่นี้พระชายาพระองค์ต้องอยู่อย่างหัวเดียวกระเทียมลีบหากปราศจากพระองค์คอยคุ้มครองแล้วมัสสุรีจะต้องถูกมือที่มองไม่เห็นแต่ทุกคนรู้ว่าใครพร้อมกับเหล่าบริวารกลั่นแกล้งรังแกตามใจชอบอย่างแน่นอน ก่อนจะเสด็จไปรบนะครับสุลต่านวันดารุตได้มอบหมายให้องครักษ์คู่ใจของพระองค์อยู่พิทักษ์ความปลอดภัยให้พระชายาผู้เป็นที่รัก แมวไม่อยู่หนูร่าเริงก็ฉันใดนะครับพระมารดาของสุลต่านก็เป็นอย่างนั้นเช่นกัน พอลูกชายรับตัวไปพระนางก็รีบสั่งการให้บ่าวไพร่ในวังทั้งหมดหยุดทำงานแล้วให้มัสสุรีเหมางานหนักทั้งหมดทำเพียงคนเดียวมัสสุรีนะครับต้องลุกขึ้นมาปัดกวาดเช็ดถูตำหนักทั้งๆที่ร่างกายอ่อนแอเนื่องจากอยู่ไฟไม่ครบกำหนดแต่นางก็ไม่ย่อท้อเพราะหวังจะใช้ความดีชนะใจแม่สามีแต่คนดีกับคนชั่วมักจะมีความคิดสวนทางกัน การกลับกลายเป็นว่าเมื่อลูกสะใภ้ยอมทำงานโดยไม่ปริปากบ่นพระมารดาก็ยิ่งหมั่นไส้คิดว่านางตั้งใจท้าทายตน ตลอดเวลาที่มัสสุรีนะครับตรกรรมลำบากอยู่นั้นองครักษ์ที่สุลต่านวันดารุตมอบหมายให้ดูแลนางก็คอยช่วยนางไม่ยอมห่างทำให้ทั้งสองต้องใกล้ชิดกันโดยปริยายทั้งหมดนี้แม่สามีตัวร้ายนะครับทรงรับรู้ด้วยความพอใจเพราะเห็นช่องทางกำจัดลูกสะใภ้อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม นางสั่งให้บริวารจับตามองความสนิทสนมของนายบ่าวคู่นี้ อย่าให้คลาดสายตา ด้วยเหตุนี้นะครับ ในวันหนึ่งเมื่อมัสสุรีได้ยื่นผ้าคลุมฮิญาบ หรือว่าผ้าคลุมศีรษะนะครับ ให้องครักษ์เช็ดเหงื่อ ขณะที่กำลังช่วยกันทำงานอยู่กลางแดด พระมารดาจึงได้รู้ทันที นี่คือสิ่งที่พระนางรอคอยอยู่แล้ว แม่สามีตัวร้ายนะครับ รีบส่งคนไปโพธนาทั่วเกาะลังกาวี ว่าพระนางมัสสุรีที่ชาวลังกาวีทุกคนรักเคารพนั้น บัดนี้แอบทำเรื่องบัดสี คบชู้สู่ชายกับทหารองครักษ์ ลับหลังพระสวามี สมควรจะต้องถูกประหารชีวิตเพื่อไม่ให้ราชบัลลังก์ต้องมัวหมองจากเรื่องนี้ จากนั้นนางก็จับองครักษ์หนุ่มไปมัดกับหลักประหาร ให้คนใช้อาญาเถื่อนรุมปาด้วยก้อนหินจนตาย วิธีนี้เป็นการประชาทัณฑ์หญิงชายที่สวมเขาให้สามี ซึ่งชาวมุสลิมใช้กันมาแต่โบราณ สำหรับมัสสุรีนะครับ เนื่องจากเป็นชายาขององค์สุลต่าน การประหารจึงต้องมีขั้นตอนเป็นเรื่องเป็นราว มากกว่าองครักษ์อยู่บ้าง นางถูกตัดสินให้ประหารโดยการตัดคอ แต่คงจะด้วยบุญญาธิการของมัสสุรีเอง และเทวดาฟ้าดินเห็นใจ ไม่อยากให้นางต้องตายอย่างมีมลทิน จึงเกิดปาฏิหาริย์ทำให้ดาบคมกริบของเพชฌฆาตที่ฟันลงมา ไม่ระคายเคืองผิวของนางเลย เล่นเอาเพชฌฆาตนะครับ ซึ่งฆ่าตัดคอคนมานักต่อนัก ถึงกับเหงื่อตกด้วยเริ่มสงสัยว่าชะรอยพระนางมัสสุรีจะเป็นผู้บริสุทธิ์เสียละกมัง พระนางมัสสุรีนะครับเข้าใจความจำเป็นของเพชฌฆาตดี และมองสถานการณ์ทะลุปรุโปร่งว่าวันนี้ถึงแม้นางจะไม่ตายด้วยคมดาบ แต่ก็คงต้องมีตราบาปติดตัวไปตลอดชีวิต ไม่ต่างจากคนที่ตายไปแล้ว นางจึงบอกให้เพชฌฆาตกลับไปเอากริชประจำตระกูลมาจากพ่อแม่ของนาง เพราะมีแต่กริชอันนั้นเท่านั้นนะครับที่จะสามารถสังหารนางได้ หลังจากได้กริชมาแล้วพิธีประหารครั้งประวัติศาสตร์ก็เริ่มขึ้นอีกครั้ง ก่อนที่เพชฌฆาตจะลงมือสำเร็จโทษ พระโอรสน้อยวันฮาเกมนะครับในอ้อมแขนของพระพี่เลี้ยง ก็ร้องไห้จ้าขึ้น มัสสุรีจึงอ้อนวอนขอกอดลูกเป็นครั้งสุดท้าย แต่เสด็จแม่ตัวร้ายซึ่งมาควบคุมการประหารด้วยตนเองไม่ยินยอม อ้างว่าหญิงที่ไม่ซื่อสัตย์ภักดีต่อสามีอย่างนาง สกปรกเกินกว่าจะได้แตะต้ององค์รัชทายาทของเกาะลังกาวี ความใจดำจนถึงนาทีสุดท้ายของแม่สามี ทำให้มัสสุรีแค้นใจมาก นางจึงอธิษฐานขึ้นด้วยเสียงอันดังว่า ขอให้ฟ้าดินเป็นพยาน ข้านี้ถูกใส่ร้าย ข้าไม่เคยคบชู้สู่ชายแต่อย่างใด หากข้าไม่ผิด ขอให้โลหิตนี้เป็นสีขาว และอย่าได้หลั่งลงพื้นดินเลย สิ้นคำสาบาน คมกริชในมือเพชฌฆาตก็ปักลงบนคอของนาง ฉับพลันโลหิตสีขาวราวน้ำนม ก็พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ไม่ตกลงพื้นดินแม้แต่หยดเดียว มัสสุหรีรวบรวมพลังหยาดสุดท้าย สาปแช่งต่อไปอีกว่า หากข้าเป็นผู้บริสุทธิ์ ขอให้มันผู้ใดที่อยู่บนเกาะลังกาวีแห่งนี้ จงประสบทุกข์เข็ญนานเจ็ดชั่วอายุคนด้วยเถิด เสียงสาปแช่งอันอ่อนล้าขาดหายไป พร้อมกันนั้นลมหายใจสุดท้ายก็ปลิดปลิวออกจากร่างของพระนางมัสสุรี เหลือไว้เพียงความหวาดกลัวของทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ ยิ่งมองดูเลือดสีขาวที่ไหลออกจากร่างของนาง ชาวลังกาวีก็น่าซีดเผือด ไม่ต้องให้ใครมาบอก ทุกคนก็รู้ว่าพระชายามัสสุรี คือผู้บริสุทธิ์อย่างแท้จริง รวมไปถึงองครักษ์หนุ่มที่ต้องตายอย่างทารุณนั้นด้วย เมื่อสุลต่านวันดารุสกลับถึงลังกาวี ทรงแปลกใจมากที่บ้านเมืองที่เคยคึกคัก กลับเงียบเหงาราวกับเมืองร้าง ประชาชนแต่ละคนหน้าตาหม่นหมองผิดไปจากเดิม ครั้นเมื่อเสด็จถึงวังหลวง จึงได้รู้ว่าภรรยารักที่เฝ้าคิดถึงได้จากโลกนี้ไปแล้ว ด้วยน้ำมือของพระมารดาของพระองค์เอง สุลต่านวันดารุสแทบจะล้มทั้งยืนด้วยความโสมนัส หากผู้ที่ใส่ร้ายมัสสุรีเป็นคนอื่น พระองค์คงจับมาแล่เนื้อเอาเกลือทา แล้วโยนให้แร้งกากินสมแค้น แต่นี่ผู้ร้ายใจฉกรรจ์คนนั้นเป็นพระมารดาของตัวเอง องค์สุลต่านจึงทำอะไรไม่ได้ นอกจากขอไม่เห็นหน้าหญิงใจร้ายคนนี้อีกตลอดทั้งชีวิต พระองค์ทรงสละราชสมบัติ แล้วหอบลูกออกจากเกาะลังกาวี ไปใช้ชีวิตกันตามประสาที่จังหวัดภูเก็ตบ้านเกิดของมัสสุรี ทิ้งเรื่องราวความรักของเจ้าชายหนุ่มกับสาวชาวบ้าน และคำสาปแช่งของพระนางมัสสุรีไว้เป็นตำนานคู่กับเกาะลังกาวี ตราบจนถึงทุกวันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวบทแรกนะครับ เป็นเรื่องราวบทเริ่มต้นนะครับของ ตำนานนะครับพระนางเลือดขาวและคำสาปแห่งเกาะลังกาวีนะครับ หลายๆคนนะครับก็คงจะพอทราบเรื่องราวเหล่านี้มาบ้างแล้วนะครับ แต่วันนี้รายการ Love Story ตำนานรักมิรู้ลืม ผ่านทางช่อง YouTube Assavarak Channel ก็จะนำเรื่องราวตำนานรักบทสำคัญ กับเรื่องราวของพระนางเลือดขาวและคำสาปแห่งเกาะลังกาวี มาเล่านะครับแล้วก็นำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และแน่นอนนะครับ เรื่องราวนี้ก็จะมีตอนต่อไปเรื่องการล้างคำสาปหลังจากสิ้นสุดนะครับเจ็ดชั่วคนของเกาะลังกาวีแล้วก็จะมีการล้างคำสาปจากรัชทายาทนะครับรุ่นที่เจ็ดของพระนางเลือดขาวนั่นเองนะครับซึ่งผมก็จะนำเสนอในโอกาสต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการนี้อย่าลืมนะครับเรื่องราวของรายการ Love Story ตำนานรักมิรู้ลืมก็จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับความรักต่างๆนะครับที่เป็นตำนานที่ประวัติศาสตร์ได้จารึกไว้ไม่ว่าจะเป็นความรักที่สุขสมหวังความรักที่ไม่สมหวังที่เป็นตำนานและก็น่าสนใจผมก็จะหยิบยกขึ้นมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมในรายการ Love Story รายการนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามในตอนนี้จะเจอกันได้ใหม่ตอนหน้าสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ